โอ้ยเราบอกทำไมเราพี่ตุ้ย
ตลาดน้ำอัมพวา แต่น่าเสียดายครับตอนนี้
ตลาดน้ำลำพญา
ตกลงลำพญาหรืออัมพวา
ลำพญา
ลำพญานะ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทดสอบ Africa Twin พันร้อย ดี ซี ที คันนี้ และวันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวนี่เรามีคนซ้อมมาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะพาดูว่า ดี ซี ที คันนี้ที่มันมีเทคโนโลยีแบบจัดเต็มมันจะขี่ไปเที่ยวสบายแค่ไหน ไปดูกันครับ
Honda Africa Twin Adventure Sport DCT หนึ่งในรถ Adventure สายลุยที่มีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มากมายครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งาน รอบนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่ได้มามันจะช่วยเราได้แค่ไหนครับ
และสำหรับถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นนพวงศ์บางเลนมันมีรถบรรทุกหนักเนี่ยวิ่งจนพื้นผิวถนนเนี่ยเสียหายไปหมดเลยก็เดี๋ยวเรามาดูว่ากับช่วงล่าง Africa Twin นี้มันจะเป็นยังไงกับ เส้นทางถนนที่มันพังเละเทะหมดแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
โช้คแบบปรับไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังตัวนี้สามารถปรับโหมดการใช้งานได้หลากหลายครับ ทั้งขับขี่คนเดียว มีคนซ้อน หรือแม้กระทั่งมีสัมภาระก็ตาม เมื่อปรับโหมดแต่ละโหมดนะครับ ค่าความแข็งอ่อนของตัวโช้คก็จะปรับให้เองตามการใช้งานของเราครับ เรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยจัดการให้เราหมดทุกอย่างไม่ต้องเสียเวลาลงมาก้มๆเงยๆปรับเองครับ ข้อนี้สะดวกจริงๆครับ การใช้งานขับขี่ในเส้นทางทั่วไปนะครับ ขับขี่คนเดียวว่าสบายแล้วมีคนซ้อนก็ไม่ต่างครับ ด้วยกำลังเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี เนี่ย พิกัด หนึ่งร้อย แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งร้อยห้า นิวตันเมตร เครื่องขนาดนี้ระยะทาง สามถึงห้าร้อย โลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแม้แต่นิดครับ มันพร้อมที่จะพาเราไปได้ทุกแห่งอย่างไม่ต้องกังวล แถมคันนี้มันยังเป็นระบบเกียร์แบบ ดี ซี ที ครับ ยิ่งทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นมากไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์เข้าเกียร์ให้เมื่อยมือเมื่อยเท้าครับ หรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเกียร์เองก็สามารถทำได้ครับ โดยกดปุ่ม เอ็ม ที่ด้านขวามือ และกดสวิตช์เพิ่มหรือลดเกียร์ที่ด้านซ้ายมือ เท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้ตามใจชอบแล้วครับ และขอแนะนำไว้นิดนึงนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยขับขี่ระบบเกียร์แบบ ดี ซี ที ครั้งแรกมันอาจจะไม่ชินครับ บางจังหวะที่มันต่อเกียร์ให้เราอาจจะเป็นในโค้งหรือว่าลงสะพานเนี่ยแน่นอนครับ เหวอแน่ๆ ต้องทำความเข้าใจกับระบบเกียร์ชุดนี้สักหน่อยครับ พอชินกับมันแล้ว คุณจะลืมเกียร์แบบ เอ็ม ที ไปเลย
โอ้ยเรามือออกทำไมเราพี่ตุ้ย
โอ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ยรถเขามี cruise control ไม่ต้องจับแฮนด์ก็ได้เดี๋ยวก็ไหลไปเนี่ย
โอ้แล้วมันจะเข้าข้างทางไหมล่ะ
เข้าทางมันก็จับแฮนด์เนี่ย โอ้ มันช่วยให้แบบขี่ทางไกลสบายเวลาเมื่อยมือเนี่ยปล่อยมือเนี่ยปล่อยไม่ได้เลย
และผมคิดว่าคนที่ชื่นชอบรถสไตล์ adventure แบบนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ซนแน่นอนครับ เพราะถ้าจะขี่แค่ทางดำมันก็กระไรอยู่ครับ ลองแวะเข้าทางดินกันดูบ้างแล้วกัน เพื่อเติมอรรถรสให้กับการเดินทางของเราในครั้งนี้ครับ แต่ก่อนแวะลงทางดินเนี่ยเรายังสามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เป็นแบบ gravel หรือว่าออฟโรดได้โดยไม่ต้องจอดรถครับ จุดนี้ถือว่าสะดวกมาก ไม่เสียเวลาแถมกดเปลี่ยนง่ายมากครับ แค่ปุ่มเดียวเอง
นี่นะครับมันก็จะมีโหมด gravel ครับ
กับการใช้งานทางลูกรังแบบนี้นะครับ ผมให้เต็มสิบเลย ระบบช่วงล่าง ระบบเบรก ทุกอย่างของตัวรถครับ ปรับเปลี่ยนให้เราหมดทุกอย่าง เรียกว่ามีหน้าที่ขี่ก็ขี่ไป เดี๋ยวตัวรถเนี่ยปรับให้เองตามความเหมาะสมของสภาพถนน คือรถมันฉลาดจริงๆครับ เมื่อจบจากทางดินนะครับ ก็ไปลองเล่นโค้งกันดูบ้าง โอ้โห อะไรมันจะดีไปกว่านี้ มั่นใจได้เลยว่าในโค้งเนี่ยไม่แพ้รถรุ่นอื่นในคลาสเดียวกันแน่นอนครับ มีทั้งความนิ่มนวลและการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม แบบนี้ขี่กันเพลินเลยครับ แต่อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เอาแค่พอสนุกพอ สำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวและการผจญภัยไปในที่ต่างๆนะครับ ผมคิดว่ารถคันนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆได้ตรงประเด็นทุกช่องทางเลยครับ ขอแค่ทำความเข้าใจกับระบบมันสักหน่อยนะครับ ลองทดสอบ ลองเล่นดูสักพัก ทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีต่างๆที่ติดมาให้ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ฉายา ราชันแห่งทะเลทราย Honda CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin Adventure Sport DCT ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท